ไปกันต่อเลยแล้วกันนะคะ กับอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ครั้งนี้ก็ไปทำบุญที่วัดจุกเชออีกครั้งหนึ่งก็พี่ไจแอนท์เชิญยิ้มนั่นเองค่ะ
นี่
แต่ว่ามาต้อนรับน้องๆสามคนค่ะ
ครับ
มีน้องกวางกวินรานะคะ ก็เป็นมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราปี สองพันยี่สิบสี่ น้องดาด้าพิมพ์สราวดีค่ะ รองมิสแกรนด์ฉะเชิงเทรา สองพันยี่สิบสี่
นี่
น้องนิ้งสุวนันท์ค่ะ รองมิสแกรนด์ฉะเชิงเทรา สองพันยี่สิบสี่นะคะ
จัดเต็มเลยนะ
ใช่ค่ะ
ไปสายสะพายไปร่วมกันเลย
นะคะ ก็ทางเวทีมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราก็มาร่วมด้วยในการทำบุญครั้งนี้ มากราบขอพรหลวงพ่อช้างที่วัดจุกกระเชอจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ ก็รับน้ำมนต์กันไปอย่างที่เราได้เห็นภาพนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ไม่พลาดค่ะไปกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณมาด้วยนะคะ แล้วก็นำโชคมาฝากแฟนๆ เอป๊อปกันด้วยเดี๋ยวชมหน่อยค่ะ
ร่ำรวยกันนะครับเรียนเชิญครับ ทุกท่านเลยฮะ
เดี๋ยวหนูจะเอาโชคมาให้นะคะทุกคน
ท่านนะฮะ
ค่ะนี่นะคะเลขทูปค่ะ แปด ห้า แล้วก็ หนึ่งนะคะ
นี่
นำมาฝากแฟนๆกราบสักการะท้าวเวสสุวรรณมา
ครับผมต้องบอกว่าเบรกแรกของเราเนี่ยมีแต่เรื่องราวของการมูเตลูนะ
ค่ะ